สวัสดีค่ะ มาเจอกับบ้านน้องนะจ๊ะเหมือนเก่านะคะ วันนี้น้องจะมาผัดผักรวมจ้ะ ก็มีเนี่ยค่ะ แครอท แล้วก็ ข้าวโพดอ่อน ดอกคะน้า แล้วก็มีต้นหอมพริก แล้วก็มีหมูจ้ะ เราจะใส่หมูไม่เยอะนะคะ เพราะว่า บ้านจะไม่ค่อยกินหมูเยอะ <laughs> กระเทียม แล้วก็มี น้ำมันหอยจ้ะ ซอสฝาเขียว ชูรส แล้วก็รสดี แล้วก็น้ำตาล ถ้าใครไม่ทานชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใครไม่ชอบกินหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล บ้านน้องก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อาหารเช้านะคะ เรามาทำกันนะคะ กระเทียมลงเลยจ้ะ จะได้หอมๆ พริกไม่เป็นไรจ้ะ มันเป็นพริก จะพึ่งให้มันหอมๆก่อน เจียวกระเทียมให้หอมๆก่อนนะคะ หมูมาลง หมูแช่เย็นก็จะติดกระทะนิดนึงนะ นึกว่าน้อยเต็มหม้อเต็มกระทะ ให้น้ำดิใส่น้ำนิดนึง เอาเครื่องลงเลยก็ได้ลูก เทลงเลยจ้า ตามด้วยน้ำมันหอยรสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอยมีช้อนไหมคะหนึ่งช้อนอยู่นั่นน่ะ นี่ มาทางนี้เอาน้ำใส่จะได้ ผัดนี่ละจ้ะผัดกินง่ายๆเนาะ อาหารเช้าจ้ะอาหารเช้ามาเด้อผัดผักรวมบ้านน้องนะจ๊ะจ้ะ ผักก็ได้ที่แล้วนะคะนี่รอพี่อันนี้มาลงจ้ะต้นหอมกับพริกแดงสีสันจ้ะ ของบ้านน้องก็น้องจะชอบใส่ ต้นหอมนะคะ เวลาผัดผัก สีกำลังใส่ถ้าพี่เอาถ่ายรูปปะ คนให้กระจาย คนให้เข้ากันก็ได้ค่ะ สีสันน่ากินนะคะ <laughs> บางครั้งทำก็อาจจะคุยกันนู่นนี่อาจจะ <laughs> เอาพี่คนหน่อยจะได้ตักเสร็จแล้วจ้าตักเสิร์ฟได้เลยทีนี้ สีสันน่าทานค่ะมาทานด้วยกันเด้อบ้านน้องนะจ๊ะดีจ้ะ ปิดไฟนะคะ จ้ะ ตักเสิร์ฟนะคะ วันนี้บ้านน้องนะจ๊ะก็ผัดผักรวมนะคะ น่าทานมากค่ะมาทานด้วยกันนะคะ หามุม <laughs> ขอโทษนะคะ หามุมถ่ายรูป จ้ะก็คลิปนี้น้องก็คงจะจบไว้แค่นี้นะคะ มาทานอาหารเช้าด้วยกันเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านน้องนะจ๊ะหน่อยนะคะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดแจ้งเตือนกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ